เกษตร 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในเกษตร 5G podcast
เขาเรียกว่าเป็นการสุ่มตรวจเพื่อวิเคราะห์หาสารพิษตกค้างว่าเฮ้ยเราใช้สารเคมีเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
ถูกต้องหรือเปล่า
อ่า
มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ในผลผลิตหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งของผมก็โดนสุ่มตรวจไปพอตรวจไปแล้วผลตรวจออกมาก็ไม่มีครับ
ครับ ก็เป็นโอเคปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน ใช่เป็นเครื่องการันตีให้กับลูกค้าได้
อ่า
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตร 5G podcast กับเรื่องราวของเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำไร่ระดับจังหวัดชัยนาทประจำปี 2565 คุณยุทธนา คามบุตร เจ้าของสวนลุงเบิร์ตตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ในตอนนี้คุณเบิร์ตจะมาเฉลยกันว่า สวนลุงเบิร์ตไม่ได้มีแต่เพียงพืชไร่อย่างมันสำปะหลังกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แต่ยังมีพืชสวนทำเงินอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็ยังพูดคุยกับน้องเบิร์ตนะครับคุณยุทธนาคามบุตรที่สวนลุงเบิร์ตจังหวัดชัยนาทอยู่นะครับน้องเบิร์ตครับสวนลุงเบิร์ตไม่ได้มีแค่มันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อะไรบ้างครับมี
ก็จะมีฝรั่งกิมจู
ครับ
นะครับมีฝรั่งไต้หวันไส้แดงแล้วก็มีกล้วยมีหม่อนอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม หม่อน
ใช่
ทำไมปลูกเยอะขนาดนั้นนะ
ก็เป็นการลดความเสี่ยงในการทำไร่ครับ
อ๋อ
บางทีทำไร่ มันก็มีความเสี่ยง
อ่า
เรื่องฟ้าฝนบ้างอะไรบ้างครับแล้วก็
อ่าฮะ
ช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีรายได้อะไร
อ่า
ก็จึงทำพวกฝรั่งเนี่ยขึ้นมาเพราะว่าฝรั่งมันสามารถทำรายได้ให้เราตลอดทั้งปีครับ
อ่า แสดงว่าไอ้ฝรั่งกิมจูกับฝรั่งไต้หวันไส้แดง เนี่ยเป็นผลไม้อย่างหนึ่งที่เบิร์ตเอามาช่วยในการ
ครับ
ป้องกันความเสี่ยง
ใช่ครับ
ของสวนลุงเบิร์ต
ครับ
ปลูกเยอะไหม
ปลูกฝรั่งเนี่ยก็ประมาณ400กว่าต้นมีกิมจูอยู่ประมาณ380ต้น
อีก20
ใช่เพราะว่า พันธุ์ไต้หวันไส้แดงเนี่ยสายพันธุ์หงปอสือเนี่ย
อืม อืม
ตอนผมซื้อมาแรกๆราคามันแพง
อืม
ก็เลยซื้อมาน้อยแล้วก็เราค่อยๆเอามาขยายพันธุ์เอง
อืม อืม
ครับ
แล้วทำการตลาดยังไงในเมื่อไอ้300กว่ากับอีก20กว่านี่มันต่างกันขนาดนี้แล้วเราทำตลาดยังไงมันไม่ตีกันแย่หรือมันเละหมดนะ
ไม่ตีครับเพราะว่าพวกนี้จะขายคนละราคา
ฝรั่งกิมจูเท่าไหร่
กิมจูตอนนี้ขายอยู่โลละ40 บาท
แล้วฝรั่งไต้หวัน
ฝรั่งไต้หวันไส้แดง
ไส้แดง
ครับ
เออมัน
ที่ผมปลูกคือสายพันธุ์หงเป่าสือก็จะขายอยู่ที่โลละ120ถึง 150 บาท
อ๋อ โอ้ โอ้
ตอนนี้ครับ
ต่างกันเยอะเนาะ
ต่างกันเยอะครับ
อืมอันนี้คือเอามาเป็นรายได้เสริมระหว่างที่ ข้าวโพดกับมันยังไม่ได้เก็บเกี่ยวอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วรายได้ขนาดเนี้ย มันไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับ
120ถึง150ไอไต้หวันไส้แดงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อมันมีหลายพัน
ใช่ครับ
อืมแล้วฝรั่งกิมจูกับฝรั่งไต้หวันไส้แดงเนี่ย แต่ละรอบเนี่ยทำรายได้ให้เบิร์ตยังไงบ้างครับ
ก็ทำรายได้ให้ประมาณเดือนละ5,000ถึง7,000 บาท
เดือนละเลยเหรอ
ใช่ครับตอนนี้ต้นก็ยังไว้ลูกไม่เยอะครับ
อืม
ใช่
แล้วอยากให้เล่าถึงการทำตลาดของฝรั่งกิมจู กับฝรั่งไต้หวันไส้แดงว่าทำยังไง
สำหรับ ฝรั่งกิมจูนะครับ
อืม
ผมก็จะทำตลาด ในแปลงผมเนี่ยผมจะแบ่งเป็น3รุ่น
ครับ
เพื่อให้ฝรั่งออกได้ต่อเนื่อง
ครับ
ก็มีขายทางหน้าเพจ Facebook
อ๋ออ๋อ
ออนไลน์ แล้วก็ในจังหวัดชัยนาทเนี่ยก็จะมีเพจของกินในจังหวัดชัยนาทเราก็ไปขายในเพจนั้น
อืม อืม
แล้วก็แฟนผมเนี่ยทำงานอยู่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาท
อ๋อได้เปรียบ
ได้เปรียบก็เลยขายพวกหน่วยงานราชการอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ดึงมาเป็นลูกค้าเลย
ใช่ก็ตามศาลากลางจังหวัดโรงพยาบาล
อืม อืม
สถานที่ราชการในตัวเมืองพวกนี้ครับ
อื ม
เวลาแฟนผมไปทำงานก็จะเอาฝรั่งไปส่งด้วย
เอาทุกวิถีทาง
ครับ
ที่ทำมาหากินได้
ครับ
คือที่ถามเนี่ยเพราะว่าจะได้เป็นช่องทางให้เกษตรกรที่อยากจะ ทำการตลาดเอง
ครับ
มีไอเดียในการทำการตลาดให้กับตัวเองเนาะไม่ใช่ว่ารอไปขายกับพ่อค้าคนกลางไปขายลงอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
เอาความคิดหรือไอเดียของเบิร์ตหรือแฟนเบิร์ตไปใช้
ใช่
ก็ได้
ครับได้
ไม่ติดไม่ติดนะ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดนะโอเคแล้วอันเนี้ยเห็นบอกว่าฝรั่งเนี่ยได้มาตรฐาน GAP ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้มาตรฐาน GAP ด้วย
อืมทำยังไงถึงได้มาตรฐาน GAP
ก็มีการใช้สารเคมีอย่างถูกต้อง ดูแลความสะอาดในแปลงพวกนี้ครับการบรรจุ
อืม อืม
การส่งขายการแพ็คต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ก็ทำให้ถูกสุขลักษณะ
อืม
ตามระเบียบข้อบังคับของมาตรฐาน GAP ครับ
อืมอืมอืม ถ้าท่านผู้ฟังอยากรู้ว่าได้ตามระเบียบมาตรฐาน GAP ยังไงก็ลองไปศึกษามาตรฐาน GAP นะครับว่ามันจะมียังไงถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีไม่กี่ข้อเนาะมาตรฐาน GAP เนาะ
ใช่ครับ หลักๆก็จะมี8ข้อหลักๆครับ
8ข้อทำ 8ข้อได้ก็ได้เลยนะ
ใช่
ส่งเข้าไปในไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเขาก็น่าจะ
ใช่ ก็ปรึกษาที่เกษตรอำเภอได้ทุกที่ครับเขาก็จะให้คำตอบได้
อืม อือฮึอือฮึ
ครับ
ระหว่างผลผลิตที่มันได้มาตรฐาน GAP กับไม่ได้มาตรฐาน GAP เนี่ยวิธีการขายหรือวิธีการตอบสนองของผู้ซื้อนี่มันแตกต่างอะไรกันยังไงไหม
สำหรับที่ผมเจอมานะครับก็แตกต่างกันมากเพราะว่า
อืม
ผมจะมีวันที่ผมไปขายที่ตลาดนัด
อือฮึ
ในอำเภอในเมืองอะไรพวกนี้ครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีผมเวลาตั้งร้านเนี่ยผมก็จะเอาใบรับรองขึ้นมาโชว์
ครับ ครับ
ว่าเฮ้ยฝรั่งสวนเรามีใบรับรองมาตรฐาน
อ๋อ
GAP ปลอดภัยแน่นอน
อืม ครับครับ
ลูกค้าก็จะบางคนก็จะบอกว่าอ๋อที่เขาขายทั่วไปราคาถูกๆกว่านี้มัน
อืม
ไม่มีใบอันนี้ใช่ไหม
อาๆ
อย่างเงี้ยครับ
ไม่มีใบ GAP
ใช่
ไม่ได้รับความปลอดภัย
ใช่
ไม่ใช่เกษตรคุณภาพประมาณนั้นเปล่า
<chuckles> ประมาณนั้นครับแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
เนาะเพราะ อา
ใช่ครับ
อันนี้เกษตรกรทั่วไปน่าจะต้องทำเป็น GAP เนาะเป็นเกษตร
ครับใช่
คุณภาพน่าจะ
ถึงแม้ลูกค้าบอกว่าถึงแม้ราคาจะสูงกว่าของคนอื่นหน่อยแต่ว่าเขายอมจ่าย
อืม อือฮึ
ครับเพื่อซื้อความมั่นใจ
อืม
แต่ในส่วนของเราก็ต้องในเมื่อลูกค้ามั่นใจแล้วเราก็ต้องรักษาคุณภาพและมาตรฐานตรงนี้ไว้
อือฮึอือฮึอืมแล้วนี่เป็นสิ่งที่ดีนะอนาคตเราควรจะไปอย่างงี้เนาะนะครับน้องเบิร์ตครับ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้พี่เห็นหน้าเพจของสวนลุงเบิร์ตเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ได้นำผลฝรั่งไปตรวจวิเคราะห์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปทำอะไรอะครับลองเล่ารายละเอียดให้พี่ฟังหน่อย
ก็ในมาตรฐาน GAP เนี่ย
อือฮึ
สำหรับพืชที่มีการใช้สารเคมี
ครับ
นะครับก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะทำการสุ่มตรวจ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการสุ่มตรวจ เพื่อวิเคราะห์หาสารพิษตกค้างว่าเฮ้ยเราใช้สารเคมีเนี่ย
อะฮะ อา
ถูกต้องหรือเปล่า
อา
มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ในผลผลิตหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งของผมก็โดนสุ่มตรวจไปพอตรวจไปแล้วผลตรวจออกมาก็ไม่มีครับ
ครับ ก็เป็นโอเคปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน ใช่เป็นเครื่องการันตีให้กับลูกค้าได้
อาแล้วเราก็มีใบ การันตีอะไรมาให้ไหม
ก็มีผลแลบมาให้ครับ
อ๋อมีผลแลบมาให้เราก็สามารถเอาผลแลบอันนี้ขึ้นโชว์หน้าเพจเราได้เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่
ว่าเฮ้ยของสวนลุงเบิร์ตปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน
เป็นมาตรฐาน GAP
ครับ
เป็นเกษตรคุณภาพโอ้
ใช่สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่ง
อืมอืมๆแล้วน้องเบิร์ตคิดว่าอนาคตจะทำยังไงต่อครับ
ก็ จะหาพืช ใหม่ๆมาปลูกนะครับที่น่าจะเป็นความต้องการของตลาด
อา ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ปลูกมีพุทราไต้หวัน
พุทราไต้นี่รู้สึกจะชอบไต้หวันมากนะฝรั่งก็ไต้หวันพุทราก็ไต้หวันนะ
มาเพิ่ม <laughs> ใช่ครับจริงๆก็ชอบญี่ปุ่นมากกว่านะครับ
อา ชอบญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs>
อืม แล้วเห็นบอกว่าจะทำอะไรท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกษตรท่องเที่ยวอะไรยังไง
ก็เวลาคนมาที่สวนนะครับ
อืม
สำหรับในสวนผมเนี่ย
อืม
ก็จะมีปลูกพืชหลายอย่าง
ครับ
สำหรับการท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะให้มาเรียนรู้
อืม
ในการปลูกพืชแต่ละชนิด
ครับ
แล้วก็พืชแต่ละชนิดเนี่ยเราก็จะ ทำการแปรรูป
ครับ
ให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเวลาคนมาเที่ยวมาศึกษาเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะได้เอาไปเป็นของฝาก
ครับ
หรือว่าเอาไปเป็นไอเดียที่เขาจะเอาไปทำต่อยอดต่อไปได้ครับ
อืมอันนี้เบิร์ตสามารถเชิญชวนคนเข้ามาเที่ยวในสวนของเบิร์ตได้ไงนะเข้าทางดูทางไหน
ในเพจสวนลุงเบิร์ตครับพิมพ์คำว่าสวนลุงเบิร์ตได้เลย
สวนลุงเบิร์ตเลยได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ฟังถ้าอยากจะมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับสวนลุงเบิร์ตพิมพ์เข้ามาได้เลยถูกเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
เป็นแนวคิดที่ช่วยปลดล็อกให้กับเกษตรกรที่หวังแต่เงินรายปี ให้มีรายได้ระหว่างรอการเก็บเกี่ยวได้ดีจริงๆนะคะ เกษตร 5G ต้องขอยกนิ้วให้เลยค่ะ เรื่องราวดีๆอย่างนี้น่าเสียดายนะคะ หากคุณผู้ฟังลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ